เปิดนาทีเดือดเรือรบจีนพลาดท่าชนกันเองเละค่ะ หลังไล่บี้เรือฟิลิปปินส์กลางทะเลพิพาท คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลางทะเลฟิลิปปินส์ฝั่งตะวันตกบริเวณพื้นที่พิพาทระหว่างจีนและฟิลิปปินส์ที่มีการทะเลาะกันมาเนิ่นนาน ได้เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเป็นเรือรบจีนพลาดท่าชนกันเองสนั่นเลย ระหว่างประกบล้อมเรือฟิลิปปินส์แต่ว่าฟิลิปปินส์เร่งเครื่องหนีทันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่บ้านเราเท่านั้นค่ะที่มีปัญหาพิพาทดินแดน เพราะว่าทุกประเทศก็มีเหมือนกันเรื่องดินแดนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ไม่มีใครยอมใครอย่างเช่นวันนี้ค่ะ โดยทางเพจ Army Military Force ได้รายงานค่ะว่า เช้านี้ค่ะเรือตรวจการยามฝั่งจีน ซี จี จี สามหนึ่งศูนย์สี่ และเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี ซี เอ็น เอส กุ้ยหลิน ดี ดี จี หนึ่งหกสี่ ชั้นไทย ศูนย์ห้าสอง ดี ของกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนจีนได้ไล่ล่าประกบเรือตรวจการฟิลิปปินส์ บี อาร์ พี สู้หรวน เอ็ม อาร์ อาร์ วี ซี ซี ศูนย์หก ด้วยความเร็วสูง ในระยะที่ห่างจากเกาะปะการังสกาโบโรราว สิบจุดห้า ไมล์ทะเล ซึ่งตามรายงานของสื่อฟิลิปปินส์อย่าง เอ็น ดี ที วี และฟิลิปปินส์ Daily Inquirer ได้รายงานตรงกันว่าทั้งสองลำของจีนได้ใช้ยุทธวิธีขนาบซ้ายขวาค่ะ กดดันเรือฟิลิปปินส์ด้วยการหลบหลีกเลี่ยงอันตราย หวังบีบให้เสียหลัก แต่ว่าจังหวะนั้นค่ะกัปตันเรือฟิลิปปินส์ตัดสินใจเร่งเครื่องออกจากช่องประกบแบบฉิวเฉียด และเพียงแค่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น เรือจีนทั้งสองค่ะไม่แน่ใจว่าผ้าเบรกหมดหรือยังไงนะคะก็พุ่งชนกันเองเต็มแรง หัวเรือ ซี ซี จี สามหนึ่งศูนย์สี่ พังยับเดินเรือไม่ได้ ส่วนเรือพิฆาต ซี เอ็น เอส กุ้ยหลินยังลอยลำได้อยู่ค่ะ แต่ได้รับความเสียหายบริเวณกาบเรือ ซึ่งในตอนนั้นเองค่ะ ลูกเรือจีนเนี่ยตกน้ำบาดเจ็บกันระนาว และที่มันพีคไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคือ หลังจากที่มีการชนกันไปแล้วค่ะ ต้องขอความช่วยเหลือจากฝ่ายฟิลิปปินส์ที่ถูกไล่เมื่อสักครู่ กลายเป็นว่าฟิลิปปินส์ต้องเข้ามาช่วยกู้ร่างและปฐมพยาบาลให้กับจีนเอง ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
Zero four. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance. Over.
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์เต็มโซเชียลคุณผู้ชมโหด้านคอมเมนต์คนไทยแซะกันไฟลุกเลย บางคนบอกว่าใช้คำว่ารังแกได้เลยเนี่ยเพราะว่าขนาบทั้งสองข้างและกะจะสะกิดให้พลิกแต่ว่าดันพลาดเองค่ะ บางคนก็ว่าโอ้โหไปเล่นกับฟิลิปปินส์เขาฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเกิดมากับทะเลทั้งชีวิตพายุต่างๆถล่มกันเป็นกิจวัตรเรื่องฝีมือทางเรือต้องยกให้เขาเลยต้องบอกว่าพื้นที่บริเวณปะการังสกาโบโรนี้นะคะถือว่าเป็นจุดพิพาทที่เดือดมาตลอดระหว่างจีนและฟิลิปปินส์เพราะว่าจีนก็อ้างสิทธิ์ครอบครองแต่ฟิลิปปินส์ก็บอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตนทำให้เกิดการขับเคี่ยวกันแทบจะทุกปีแต่ว่ารอบนี้บอกได้เลยค่ะว่าฝั่งฟิลิปปินส์ไม่ได้ชนะด้วยอาวุธนะแต่ว่าชนะด้วยสติและฝีมือค่ะ